สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับทชาพาไปดูรถ BMW สวยๆนะคะวันนี้มีรถ BMW เข้ามาใหม่1คันเป็น630 D GT M Sport ซึ่งอย่างที่รู้กันว่ารถรุ่นนี้จะเป็นอยู่ในเบรคของซีีรส์5แต่อย่างไรก็ตามถูกพัฒนาออกแบบโครงสร้างให้เป็นแบบ GT หรือเรียกกันว่าคูเป้ขนาดใหญ่จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ I Don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. I can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now you're gone, till you come back I'm missing you, can't help myself, I'm missing you Know. Count. Sense. Own yeah. สวยไหมคะสำหรับ BMW 630 DGT M Sport ที่พาไปดูกันราคาโปรโมชั่นวันนี้นะคะอยู่ที่2 6 9 0 0 0 0บาทหรือถ้าสนใจสามารถติดต่อทัชาได้ที่เบอร์นี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากชมรถตัวจริง mm hmm. ก็สามารถเข้ามาชมได้ที่มิเนียมออโต้สาขาพระราม3ยุดธาขาชั้น2เลยนะคะ mm hmm. ถ้าอย่างไงวันนี้ทชาขอตัวไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ